เตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับของขับการนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox กันใน map Tower of Hell หรือเปล่าจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เลยไอ้ ก็นั่นแหละอย่างที่เห็น วันนี้ก็จะมาฝึกเล่น ใช่ฝึกเล่น โอเค ตอนนี้กูคงยังจะเล่นไม่ได้นะจ๊ะเพราะมึงดูเวลาสิเวลาใกล้หมดแล้ว ปิดแม่งเลย โอเคเสียงด้วยไปเลย โอเค จากนั้นตอนนี้เพื่อนผม ping ปุ๊บ ping เริ่มขึ้นระดับ L ไปสุดๆเลย แล้วผมก็รอนะครับ รอ เวลาให้มันจบก่อนแล้วค่อย งั้น โอ้ย ping โว้ย <laughs> เปิด ping ก็ได้วะ กูยอมก็ได้ไอ้เหี้ย โอเคนะ ตามหัวข้อคลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนิดหน่อย ไม่นิดอะเยอะเลยล่ะอี ก็รอเวลากันเลยดีกว่า อีกแค่10 วิ10 วิก็จะ ได้ วันนี้ก็จะมาซ้อมใช่กูซ้อมเฮ้ยกระโดดสูงจังวะ อ๋อ เวลานี่เราก็กระโดดสูงละ ไป What the fuck is that โต อุ้ยกดกระโดดไม่ติดอะฮัลโหลเกมโอ้ เกมไม่ก็กระจายเลย โอ้โหเยอะเกิน ฟึบ จึ๊บ ไงต่อ ฟึบ โอ้โหใจเย็นครับพี่ชายกลัวใจเย็นนะครับพี่ชายอ้วกลัวเลย กูว่าแล้ว กูว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างเงี้ย นะว่าเอาว่าด่านนี้เอาเรื่องนะ ขึ้นไปดิ ฟึบ ฟึบ ฟึบอุ้ยโอ้โหโดดได้ยังไงวะเอ้ยเมื่อกี้ อีแดก อู้แหลกว่ะเฮ้ย เครื่องกูจะแหลกไปไหนฮะ จะทุบทิ้งเลยโอ้โทษโทษโทษ ไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะจ๊ะ โว้โว้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเลือดตกใช่ไหม ต้องมาเริ่มใหม่อีกแล้วอ่ะฮัลโหลเกม ดูคนนู้นดิสองคนนั้นแบบชิงแชมป์ แบบ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวบนเอากูปิงอะ ตามสเต็ปนะผมปิงง่ายๆ โอเคไม่เอาอย่าทำตัวแบบนี้นะเพื่อน เกือบ กูจะไม่เสี่ยงในการฆ่าแบบนั้นไม่งั้นกูจะเป็นแบบอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันเมื่อกี้ที่กูจะตกแล้วกูต้องมาเริ่มใหม่ และการเริ่มใหม่เป็นสิ่งอะไรที่แย่มากๆ โอ้คือมันมีคนบาง ครับ โอเคช่างมันเถอะ กูเกลียดด่านนี้ <laughs> โอ้โหเว้ยเด้ย วันไหนจะไปถึงได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ยไม่มีเคยมาอุ้ย ขอร้องอย่าทำกับผมแบบนี้ครับ ผมขออุ้ย เฮ้ย ฮู้ฮู้ฮู้เกือบถึงแล้ว เฮ้ย ต้องค่อยๆไปว่ะ ไม่งั้นไม่ได้แน่เลยอะ ไม่เอานะไม่เอา ไม่ตกนะ ฮึบ เฮ้ย ดันโอ้ยโอ้มันไม่นะ มันตกได้ไงอ่ะ เฮ้ยเริ่มใหม่เลย อุตส่าห์ไปถึงแล้ว ทำไมชีวิตผมมันช่างโหดร้ายอย่างนี้โอ้กูปิงอีกแล้ว โอ้ปวดหัว <laughs> เริ่มจะปวดหัวกับแบบนี้แล้ว มันมาฝึกเล่นนะเนี่ยไม่ได้มาเล่นอะไรจริงจังนะเราแค่มาฝึกเล่นกันนะอย่าหัวร้อนนะกันนะอย่าหัวร้อนนะเพื่อน ไปเพื่อนกันนะ นะโทรศัพท์นะอย่าทำให้กูหัวร้อนนะกูขอร้อง เก็บแบบนี้โอเคจบเก็บแบบนี้ เก็บไหมวะพูดละอ่ะยอมรับกูเกลียดแบบนี้ โอ้โห มันโดดไม่ติดอ่ะฮัลโหลเกม โอเคช่างมันเถอะนะ มันจะเย็นๆนะเพื่อนนะวันไหนแล้วกูจะไปถึงขบวนวานี้ฮัลโหล โอเคตัวนี้หัวผมเริ่มลุกเป็นไฟแล้วนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องชิปล็อกบ้าบอคอแตกแม่งเลยแม่งเลย เขาโดดไปได้ยังไงวะ วาย ค่อยๆไป เราจะเป็นคนที่ค่อยๆไป แล้วกูจะหัวร้อนอีกไม่ช้า ทำกูต้องเป็นคนที่ตกเกือบตายตลอดและจะมาบังกูทำเตี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้องอย่าแหลกอย่าแหลก ชุบ ชุบโอ้ ฮึบ อุ้ยโอ้โหไม่เงย นิดเดียวจะไปชั้นสองได้แล้วว่าทำไมกูมัน เหลือกี่นาทีวะแป๊บนะ มาทุกคน โอเคเหลืออีกเวลาคูณสองสักด้วย เวลาลูกคูณสองขวางทำเตี้ยอะไรเนี่ยมึงเนี้ยอย่ามาขวางทางได้ปะ คนเขาจะเล่นกันหนุกๆเปล่ารู้เปล่าวะ กูหัวเราะคนเดียวใช่ไหมขอเดา มึงบ้าหับ โอ้ย โอ้อย่าบังผมขอร้อง โอ้ ด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลย แล้วมึงมาบังทำเหี้ยอะไรเนี่ย ฮัลโหล บังทำเพื่อ no โอเค กูว่าวันนี้กูคงไปไม่ถึงอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้คุณผู้หญิงเขาเป็นอะไร โอ้กูเกลียดแบบนี้ โอเค กูเกลียดแบบนี้โคตรของโคตรเกลียดเลยด้วยซ้ำ ใครไปถึงบนได้ยังอ่ะ มีใครแบบไปถึงบนได้หรือเปล่าอ่ะ แต่คำแรกคือไม่ใช่กูแน่นอนที่ไปถึงบนได้ โอเคเหลือแค่50ก็ขอชั้น2ก็ยังดี ขอไปได้ ขอไปชั้น2ได้ก็ยังดีเพื่อน โอ้โหมันไม่ <laughs> หัวเราะเลยนะ <laughs> จะร้องไห้อ่ะ ไปไงครับผมมีพลังวิเศษหัวผมสามารถลอยได้ <laughs> โอ้ยปิงนะปิงกูต้องรอเวลาจนหมดนู่นไอ้เหี้ยนู่นเป็นไงมาว่ากูเก่ง <laughs> อะไรทำนองนั้น ตัวนี้ทุกคนได้ลงมากัน กูเกลียดอะไรแบบนี้สุดเลยว่ะ เค โอ้โหอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้องอย่าแหลก ชุบ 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 เฮ้ยครั้งแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานะเอาจริงดิเอาจริงดิ อุ้ยเกือบตกแล้ว เมื่อกี้ถ้าผม อย่า ขอร้องไอ้ทำอย่างนี้กับกู ไม่ อย่างน้อยกูก็สามารถขึ้นไปชั้น2ได้ อย่างน้อยกูก็สามารถขึ้นชั้น2ได้ อุ้ย โอเคกูหัวเราะแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้อย่างน้อยได้เนี่ยมันก็ง่ายกว่าด่านอื่นละกาดา อุ้ยแหลกว่ะ เฮ้ยอะไรวะมันกูก็กระโดดไปแล้วนะ เกมฮัลโหล แม่ง โอ้โหไอเกมกระจอกโอเคกูขอยอมรับว่าเกมนี้กระจอก จอกสดๆ ชุบโทสเต็ป หุยชัวหุยชัวหุยชัวเฮ้ยคนนั้น มึงจะได้ทำไม ถ้ากูมี Robux กูจะซื้อเซิร์ฟ VIP แล้วก็มาเล่นคนเดียวซะจะดีกว่า เพราะว่าการที่เล่นกับคนอื่นที่มันมีคนเยอะๆแบบนี้มันทำให้เครื่องผมค้าง แล้วก็แหลกจากนั้นก็หลายตาไม่เห็น ผมก็จะตายยังไงล่ะ ผมบอกเลยนะว่าถ้าเครื่องผมไม่แหลกอ่ะผมสามารถผ่านได้ง่ายๆเลย กูชักจะไม่ไหวแล้ว <laughs> เฮ้ย เป็นเวลาทั้งหมด10โอ้ย จะทุบโทรศัพท์ทิ้งแล้วนะ 6:42 นาที ตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะ 6:42 นาที แหลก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  โอ้ยกูเกลียดพวกมึงบังทางกูเนี่ยพอมาพวกมึงบังทางกูกูก็มองไม่เห็นทางที่จะไป พอกูมองไม่เห็นกูก็จะกระโดดไม่โทษแล้วกูก็จะตาย กูเกลียดเกมนี้ <laughs> โอ้ย เกมแม่งดีว่ะก็เกมเขาดีจริงๆแต่กูเล่นกากหรือเปล่า ไม่ขอร้องอย่าตก อุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว ไอ้พวกงูก็จะมาโอ้ ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย <laughs> พวกมึงเอาออร่าจากไหนกันนะอยากได้บ้างอะ บอกผมหน่อยดิ เฮ้ยกูก็บอกกูก็โดดตรงแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> มีคนหัวเราะออกเลยเมื่อกี้ ทุกคนเห็นปะวะเมื่อกี้ไม่มีคนแบบโอ้โหแบบหัวร้อนเกินอะครับ ไอ้เหี้ยกูจะออกตามเขาเลยนะ No God please no ไม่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  เฮ้ยทำไมกูจะต้องมาเจออะไรกับแบบนี้ด้วยวะที่กูจะต้องตายตายตาย ตายโอ้ทำไมกูต้องตายแต่ มองมุมมองเนี้ยแหละ ไม่ต้องมองข้างล่างกูจะมองข้างล่างอย่างเดียว ชุบชุบ ชุบชุบ ฮึบ ชุบ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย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  โอ้ ตอนนี้มันก็ได้รีดาบใหม่นะฮะท่านผู้ชมครับเนื่องจากดาบเมื่อกี้มันหัวร้อนเกินไป เลยดีให้นะเทพเจ้าได้ประพานพรแต่ ด่านนี้แม่ง ยากกว่าด่านก่อนอีก แต่ก็ไหวอยู่ด่านนี้ก็ไหวอยู่อ่ะนะดูดิคนโหดเขาเล่น โอเคกูกากยอมรับว่ากูกาก แต่กูก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นปะ ชุบเฮ้ย ฟอบเขาให้ รอต้องรอจังหวะนี้ต้องรอ ไม้จ๋า โอเคไม้นี่มันสั้นเกินไปกูจะไม่ไป จะไปไม้ที่ยาวยาวยาว ฮึบ เฉียดหน้ากูไปนิดเดียวไอ้ที่โอ้ยทำไมมันกระโดดไม่ติดวะโอ้แม่งเอ้ย ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ กูเอ๊ะแบบนี้แม่งกูเล่นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยจะชนะไม่เคยจะขึ้นไปที่สูงสุดแม้แต่ครั้งเดียว โอเคก็ไม่ต้องหัวร้อนก็แค่มาฝึกนะจะได้เก่งขึ้นมากกว่าเดิมไงใช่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 ไก่ ยี่ดี โอ้กูจะต้องรอกี่ชั่วโมงวะ ไอ้ไม้นี่มันก็สั้นจุดจู ด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งสั้นกูแล้วพวกมึงจะมาบังกูกันทำเตี้ยอะไรเนี่ย ฟึบ ฟึบ เสียวจะแค่แหละผาย ไม่ไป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 เวลาคูณ8บัตร บ้าเป้า อุ้ยโอ้โห ดูเวลาดิท่านผู้ชมดูเวลาแม่งตอนนี้เวลาแบบ ได้เข้าช่วงที่เรียกว่า speedrun ฟึบ ฟึบ เวลาเร็วแต่เราไม่เร็วตามเวลา ดื้อดื้อดื้อไอโอ้โหปวดหัวกับเกมนี้ ไม่ได้ปวดหัวแต่ กูละชอบจริงๆ แค่ด่าน3กูยังไปไม่ถึงเลยฮัลโหล กูรอด่านต่อไปก็ได้ปะ พอแล้วไม่ต้องรอแม่งละ โอเคก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับใครที่ชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ใช่พลาดเกี่ยวกับด้วยครับโอ้ยรักทุกคนนะครับ